จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 11 พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้ง3น้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะ ของฮานอยที่เราให้ไปว่าทั้ง3น้อยผลออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลน้อยพิเศษก่อนน้อยพิเศษเฮาให้ไปฟัน0วิ่งรูด9กับ0ผลที่ออกมาบนออก025ล่างออก85จ้ะ เฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่ง0ก็ออก025เนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะพากันแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลของน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลของน้อยปกติ ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติ เฮาก็ให้ไปฟัน4วิ่งรูดหากับ4ผลที่ออกมาบนออก595ล่างออก49เนาะจ้ะ เฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเป็นตัว ฟันวิ่งรูดได้เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งบนก่อนบนก็เขาเป็นตัววิ่งรูดหา ก็ออก595เนาะจ้ะ แล้วก็2ตัวท้ายเนาะจ้ะก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะเนาะจ้ะก็5995เนาะก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะไปเบื้องล่างก็เขาเป็นตัวฟันวิ่งรูด4ก็ออก94จ้ะ ขอไปจ้ะก็ออก49เป็นจังได๋แน่นอจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลของน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลของน้อย VIP ว่าออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับน้อย VIP นะจ๊ะเฮาก็ให้ไปฟัน5วิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก381ล่างออก88จ้ะของน้อย VIP เฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวของฮานอยวันที่10พฤศจิกายนไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อย ก็เบิ่งผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่11พฤศจิกายนเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่11พฤศจิกายนเนาะจ้ะก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่า ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษก่อนเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้2กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้35 36 37 38จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้26 27 28 29จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยปกติต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 70 71 72 73จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะ กลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่กลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP เนาะจ้ะ สำหรับน้อย VIP กลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้94 95 96 97จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้04 05 06 07จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของ น้อยวันที่11พฤศจิกายนไปแล้วนอกจากทั้ง3น้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า